สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเลียชามจะพาเพื่อนๆทำพริกป่นนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับก็คือ คั่วพริกยังไงให้หอมและเก็บไว้ได้นานค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆมาดูวัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะพริกตากแห้งพริกจินดาตากแห้งต้องใช้พริกจินดานะคะ จะได้หอมๆต้องแห้งสนิทด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาคั่วมันจะได้กรอบนะคะ แล้วก็ จะใช้ใบมะกรูดนะคะ เล็กน้อยนะคะ 4-5 ใบ แล้วก็ตะไคร้ต้นหนึ่งพริกแห้งอันนี้ประมาณ3ขีดนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็เตรียมกระทะคั่วแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงแรกนะคะ เราจะมาหั่นกันค่ะ หั่นผัก หั่นตะไคร้ค่ะ ตัดหัวมันทิ้งก่อนนะคะ หั่นไปเลยค่ะ เล็กๆ ซอยๆอ่ะ เรียกว่าซอยดีกว่าเนาะ เล็กๆ มันจะได้หายไปกับตอนที่เราตำพริกนะฮะ เคล็ดลับของการ ใส่ อันนี้สาเหตุที่ต้องใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ ก็คือเพื่อ ความหอมแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงเจาะพริกป่นของเราด้วยนะคะ ซอยเข้าไประวังมือด้วยนะคะ นี่ ซอยเข้าไปเลยค่ะ ต้นเดียวก็เพียงพอนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนออกรสชาติเป็นพวกต้มยำอะไรอย่างงู้นไปนะคะ ถึงแค่ตรงนี้ก็พอนะคะ แล้วคราวนี้ก็ ไปฉีกใบมะกรูดนะฮะ ฉีกเลย ฟึบ ฉีกแบบนี้นะคะ ฉีกใส่ไปเลย เวลาตำจะได้ไม่ติดก้านนะคะ จะมีก้านเล็กๆ หลังจากเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็ เราจะนำลงกระทะคั่วเลย เราจะคั่วทั้งคั่วนี้เลย คั่วทั้งที่มีก้านอยู่นะคะ สาเหตุที่คั่วทั้งมีก้าน เพราะถ้าเด็ดออกตอนนี้มันจะเหนียวมาก นะคะ กว่าจะเด็ดออกได้ แต่ถ้าเราคั่วเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงจะมาเด็ดเนี่ย มันจะเด็ดง่ายมากค่ะ อ่ะ อันดับแรกเราจะเปิดไฟอ่อนสุดนะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดนะจ๊ะ แล้วเราก็เทพริกลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย โอเค หลังจากนี้นะคะเราก็ใส่เครื่องที่เรา เตรียมไว้ลงไปเลย จากนี้ก็คั่ววนไปนะคะ ไฟอ่อนอย่างเดียวเลยนะคะ เราต้องคั่วตลอดนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ คั่วเรื่อยๆ แรกๆมันยังไม่ร้อนก็ไปปล่อยมันไปก่อน ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มออกแล้วนะ เพราะว่ามันต้องการ ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงไหม้เลยนะเนี่ย ตอนนี้กลิ่นออกแล้วขนาดไฟก็เบาๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่ว จนมันกรอบอะ วิธีการสังเกตนะคะว่าพริกของเรา กรอบหรือยังนะคะเราก็จะสังเกตจากใบมะกรูดช่วยนะคะ ตัวใบมะกรูดที่เราใส่ลงไปนี่แหละเนี่ย ถ้าเกิดว่าใบมะกรูดมันรู้สึกว่ามันกรอบแล้วอะนั่นแหละพริกเราก็กรอบเหมือนกันนะคะ ใบมะกรูดก็จะแห้งเลย แห้งผากแล้วก็กรอบเลยนะฮะ ต้องระวังมันไหม้นะครับ คือเราต้องพลิกมันตลอดเวลาเลย บางพื้นที่นะคะ หลายๆคนเขาไม่เอาคั่วออกนะ เขาก็ตำทั้งคั่วนั่นแหละ และหลายคนเขาก็บอกว่า มันจะทำให้รสชาติมันเผ็ดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหอมเพราะคั่ว แต่ว่า ของเลียชามเราดึงออกนะคะ เราไม่ได้ใส่ไปด้วย คั่วไปเรื่อยๆนะฮะ ทำให้มันเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นก็พลิกกระทะแบบนี้ อึ๊บ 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 โอ้ ตายละ ใบมะกรูดมันปิว ออก ต้องระวัง หยิบใส่ไปเลย เชื้อโรคไม่เห็นหรอก เพราะมันร้อน มันตาย เราทำแบบทุ่งๆนะฮะ ตอนนี้ใกล้แล้วค่ะ หอมมากแล้วเนี่ย ใกล้ละ ค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมทั้งกลิ่นตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็กลิ่นพริกนะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะ กรอบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต เช็คด้วยใบมะกรูดสักนิดนึงนะคะ ว่า เป็นยังไง นี่ อู้ กรอบเลย กำลังดีเลยนะฮะ เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ พลิกมันหน่อย หลังจากนี้ปิดไฟได้เลยนะฮะ ปิดไฟแล้วคราวนี้เนี่ย ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาเด็ดคั่ว เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ มันจะกรอบมาก แล้วแค่แตะอย่างเงี้ย คั่วพริกมันก็หลุดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันยังเหนียวอยู่ เพราะว่ามันยังร้อนมากนะคะ แล้วก็แนะนำเคล็ดลับเวลาตำนะคะ เวลาตำจะ ตำใส่ครกหินนะคะ จะช่วยให้ตำง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ แนะนำเคล็ดลับนิดนึง อย่าตำจนเม็ดข้างในเนี้ยมันแตกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ความหอมมันหายไป อันนี้ไม่ควรแตก ให้แตกเฉพาะตัวเนื้อพริกนี่ก็พอแล้วนะคะ มันจะเผ็ดแล้วก็หอมพอดีนะคะ บางคนแบบเอาไปปั่นซะจนแบบว่าจนความหอมมันหายไปนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ